ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ เพนนะคะ จากค่าย Kiddo Records ค่ะ สวัสดีพี่พี่ๆสื่อทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับงานในวันนี้เป็นงานอะไรของเพลงคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นงาน Paiinntt Debut Album Paint Opening and Listening Party ค่ะ ที่จัดที่ Such a Small World ค่ะ วันนี้ก็เป็นงานที่ตามชื่อเลยค่ะ เปิดอัลบั้มแล้วก็จะมีการโชว์มินิคอนเสิร์ตรวมทุกเพลงในอัลบั้มในวันนี้ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นอัลบั้มแรกของเรา
อัลบั้มแรกในชีวิตของหนูเลยค่ะ
อืมแน่นอนว่าอัลบั้มแรกของเรานี้มันจะมีอะไรพิเศษไหมคะในอัลบั้มนี้
จริงๆ อัลบั้มนี้มีเพลง สิบเอ็ด เพลงเลยค่ะ ซึ่งหนูคิดว่ามันแบบเป็นจำนวนเพลงที่เยอะมากๆในอัลบั้มในอัลบั้มในยุคนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มันเป็นเพลงที่รวมทุกเพลงตั้งแต่ที่หนูทำมาตั้งแต่เป็นศิลปินตั้งแต่เพลงแรกเลยค่ะ เป็นแล้วก็มีเพลงใหม่อีก สี่ เพลงค่ะ ใช่
เรียกว่าเพลงใหม่สี่เพลงนี้คือปล่อยมาที่เรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้ปล่อยมาค่ะ ซึ่งวันนี้ก็คือเป็นงานแรกที่จะได้ที่ทุกคนจะได้ฟังสดๆเป็นครั้งแรกค่ะ ก่อนปล่อยเพลงด้วยค่ะ
คอนเซ็ปต์งานเป็นยังไงบ้างคะสำหรับงานนี้
งานในวันนี้ก็จริงๆ อยากจะให้มันมีความแบบ cozy ค่ะ มีความเป็นกันเอง แล้วก็ง่ายๆ สบายๆ เพราะว่าคิดว่าแฟนคลับน่าจะคุ้นชิน paint ในภาพแบบความแบบสบายๆ ค่ะ ก็เลยอยากจะให้งานออกมาแบบมีความเป็นกันเองค่ะ
พอไปถึงมี exhibition ที่นำเสนอภาพของเราด้วยพร้อมกับเพลงไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ค่ะ อ่ะ วันนี้มี exhibition ด้วยค่ะ ซึ่งเพลง สิบเอ็ด เพลงก็จะมีรูปภาพ สิบเอ็ด รูปค่ะ ที่เป็นแบบนำเสนอแต่ละเพลงแต่ละเพลงค่ะ แล้วก็มันจะมีรูปภาพจัดแสดงในงานเกือบทุกโซนเลยค่ะ แล้วก็จะมี คิว อาร์ code ให้สแกนชมรับชมด้วยค่ะ
ซึ่งวันนี้เราก็มีแฟนๆมาให้กำลังใจกันมากมายเลยรวมถึงขายตัว pre-order ตัวอัลบั้มด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เปิด pre-order ค่ะ เริ่มปิดเปิด pre-order ตั้งแต่เวลาเที่ยงที่ Line My Shop ของ Kiddo Records ค่ะ วันนี้ก็มีให้เปิด pre-order หน้างานด้วยค่ะ
เป็นไงคะพอเริ่มเปิด pre-order เรามีคนแบบค่อนข้างเยอะไหมคะมาจับมา
กระแสตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ <laughs> ตอนนี้แบบว่ากำลังลุ้นให้แบบว่าตัวเลขค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ใช่
เราคาดหวังขนาดไหนคะว่าแบบจะต้องแบบมีมีอัลบั้มหรืออะไรยังไง
คาดหวังว่าจะโซเอาค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าอัลบั้มจะโซเอาในเร็วๆนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งใจทำมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็รูปภาพในอัลบั้มแบบเอ่อน้องศิลปินชื่อน้องแป้งหอมแบบว่าวาดออกมาสวยมากๆค่ะ แล้วก็มันจะมี photo set ในอัลบั้มที่ไปถ่ายเอาไว้มานานแล้ว แล้วก็ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีค่ะคิดว่าแฟนๆที่ซื้ออัลบั้มไปน่าจะจุใจแน่นอนค่ะ
นอกจาก นอกจากจะเพลงนอกจากเทคที่แบบว่าเสร็จแล้วก็คือรูปภาพก็ยังเสร็จด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ รูปภาพจริงๆ มันจะมีสองเซตในอัลบั้มค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบชุดที่แตกต่าง แล้วก็ mood ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งก็ได้ไป สิบเอ็ด รูป สิบเอ็ด เพลงเลยค่ะ แล้วก็ในอัลบั้มมันจะมีกิมมิคเล็กๆ น้อยๆ ก็คือหนูแบบมีแบบเขียนวาดตัวการ์ตูนอะไรเล็กๆ ในทุกๆแผ่นค่ะ สิบเอ็ด แผ่นก็ลองไป จับจองกันดูนะคะ
มีถึงสิบเอ็ดเพลงเลยเอาไอเดียยังไงมาแต่งเพลงใหม่บ้างคะ
ค่ะก็ สิบเอ็ด เพลงจริงๆ มันมีเพลงใหม่ สี่ เพลง แล้วก็เพลงเก่าอีกเอ่อ เจ็ดเพลงค่ะ ใช่ ก็จริงๆ เพลงเก่า ตอนแรกก็คิดกับทีมว่าจะเอามารวมกับในอัลบั้มนี้ดีไหมค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดรวมไปในอัลบั้มแรกในชีวิต แล้วก็แบบเหมือนเป็นแบบผนวกเป็น chapter แรกของการเป็นศิลปินของ Paiinntt แฟนๆน่าจะแบบรู้สึกคุ้มค่าที่ได้รับอัลบั้มนี้ไปค่ะ ก็เลยรวมกัน แล้วก็พิเศษสุดๆ คือมีเพลงหนึ่งค่ะที่ Paiinntt แบบรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์แต่งเองแล้วก็เขียนทำนองเองค่ะ ซึ่ง ตื่นเต้นมากๆค่ะ วันนี้ก็จะเอามาร้องเป็นที่แรกด้วยค่ะ
อันที่บอกนี่คือเป็นเพลงใหม่สี่เพลงใช่ไหมคะที่อยู่ในอยู่ในสี่เพลงต้องไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นเพลงเพลงหนึ่งค่ะ ชื่อเพลงว่าดาวใหม่ค่ะ มันจะเป็นทำหน้าที่คล้ายๆ hidden track ค่ะใช่
ยังคงเป็นเพลงสบายๆสไตล์เราไหมคะหรือหรือจะต้องเปลี่ยนทางแนว
สำหรับเพลงดาวใหม่ใช่ไหมคะเพลงดาวใหม่คิดว่าเป็นเพลงที่ถ้าเกิดแฟนคลับที่ติดตาม Paiinntt มาตั้งแต่แบบยุคที่ทำ YouTube ค่ะน่าถ้าจะถ้าเกิดฟังเพลงนี้น่าจะรู้สึก คิดถึง moment เก่าๆค่ะ เพราะว่ามันมีความแบบกีตาร์เบาๆ แล้วก็เปียโนคลอๆค่ะใช่
ยากไหมในการที่แบบลงไปทำเพลงเองเป็นโปรดิวเซอร์เองอะไรอย่างเงี้ย
ยากมากค่ะ <laughs> เพราะว่าปกติเพลงอื่นๆ หนูจะมีแบบพี่ๆที่คอยไกด์ให้ค่ะว่าเอ้ยเพลงนี้มันควรจะแบบดนตรีไปในแนวนี้นะ แนวนี้นะ แต่ว่าอย่างเพลงนี้หนูแบบว่าขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่มีอะไรเลยค่ะใช่ก็เลยยากมากค่ะ
ต้องปรึกษาใครไหมคะหรือว่าต้องทำการบ้านหนักเลย
มีปรึกษาพี่เต้ค่ะ <laughs> พี่เต้เป็นผู้บริหารหนูแล้วก็เป็นที่ปรึกษาในเกือบทุกๆเพลงในอัลบั้มเลยค่ะ ใช่พี่เต้มีส่วนช่วยแล้วก็พี่เต้อัดกีตาร์เพลงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็รวมถึงพี่พีทด้วยค่ะ ก็ช่วยๆกันค่ะ
อ่าเรียกว่าพิเศษแน่นอนสำหรับ
พิเศษแน่นอนนะคะ
อ่าสุดท้ายนี้ให้เราฝากอัลบั้มของเราค่ะ
ค่ะก็ขอฝากอัลบั้มเดบิวต์อัลบั้มแรกในชีวิตของ Paiinntt นะคะ อัลบั้มชื่อว่า Paiinntt ค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด เพลงค่ะ แล้วแต่ละเพลง mood แตกต่างกันมากเลยค่ะ เหมือนเป็นท้องฟ้าคนละสีค่ะ สิบเอ็ด สี ก็อย่าลืมมาจับจองกันนะคะ เปิด pre-order แล้ววันนี้ค่ะที่ Line My Shop Kiddo Records ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
อยากจะฝากอะไรกับแฟนๆไหมคะวันนี้มาให้กำลังใจกันเยอะแยะเลย
ค่ะก็ขอขอบคุณแฟนๆ และก็พี่ๆสื่อทุกคนนะคะ ที่มาร่วมงานของ Paiinntt ในวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ ที่ได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้ค่ะ ก็อยากจะให้รอฟังเพลงทั้งหมดในอัลบั้มนะคะ เพราะว่าตั้งใจซ้อมกับพี่ๆนักดนตรีมาเป็นอย่างดีค่ะ เพื่อที่จะให้โชว์ในวันนี้ออกมาดีที่สุดค่ะ ก็ฝากด้วยค่ะ
โอเค
อ๋อแล้วก็เอ่อฝากเพลงอัลบั้มค่ะ ที่จะปล่อยในวันที่ สิบเก้า นี้ค่ะ ก็รอฟังกันด้วยนะคะ ในทุกช่องทาง streaming platform เลยค่ะ
โอเคอ่ะกล้องพี่นะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
เราเราสกู๊ปคืออะไร
ขอ insert หน่อยวิดีโอนะ
ได้ค่ะ
เราเรียก
ไหม
เฮ้ยมันนึกสิ
ยกมือได้เลยนะคะ ขอภาพนิ่งกล้องนี้หน่อยนะคะ กล้องไหนยกมือได้เลยนะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะ
ได้ค่ะ
ไม่ได้ น้องเพนทางซ้ายหน่อยนะคะ โอเคค่ะอันนี้นะ ได้นะได้เลยนะหนึ่งสองสามนะคะพี่เพนทำไมเซ็กซี่อ่ะ
ค่ะ
ขอกล้องนี้อีกทีนะ
งานแถลง ไปให้
กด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 
เพนซ้ายก่อนเลยนะคะ
เล่นฝั่งนี้มากค่ะ
อยู่ที่ไหน
อ่ะไอเอ็น
กล้องไหนยกมือได้เลยนะคะ
ใครถ่ายแล้ว เข้าไปโชว์ได้เลยค่ะ
ใกล้เริ่มแล้วนะคะ
เตรียมโชว์ได้เลยค่ะ
ยาแล้วพี่โชว์ได้เลยนะคะ